ขอเมียหลวงไปอยุ่ที่เมียน้อยได้บ้าง ฮะ ปั๊บ เออเมียหลวง ตบมือข้างเดียวเสียดังติ๊งแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว stop เข้าใจทีมเมียน้อยไหมเขาแจกแบงค์ร้อยและทีมเมียหลวงแจกแบงค์อะไร
แบงค์ยี่สิบ แม่ยกมีกำลังเท่านั้นแหละค่ะ
โอ้ ยแต่เป็นเมียหลวงเขาส้มซอกกับไปแห้งแล้วจะมาบ่มีเงินอีก
ลูกๆลูกๆเลือกทีมได้ถูกต้องแล้วค่ะ
แม่มีเท่าไหร่ สี่สิบ
เอ็นดู
หกสิบ
ชื่นชม
แปดสิบ
หนักไปไหม
หนึ่งร้อยบาท
เงินเดือนเท่าไหร่ลูก
บอกแม่
เงินเดือนเท่าไหร่ลูก
ล่าสุดแม่บุญเอาขึ้นแล้ว
อ๋อ
อีหยังก็
กู้มาร้อยละยี่สิบห้า
หนูกู้ร้อยละยี่มาอยู่แม่อยาพาวทวง
ได้ดูเมียหลวงจนมาก
หมวกกันน็อกสิมาตามมือใดก็ยังบ่ฮู้อยู่